สามโคกเรดิโอ
คุณหมอคะ ถ้าเกิดว่าเราหักนิ้วที่ให้มันเสียงมันดังกรอบ หรือว่าหักตามข้อต่างๆเนี่ย มันจะเป็นอันตรายไหมคะ
ถ้าหักนิ้วแล้วหักเลยก็เป็นอันตรายครับ
คุณหมอ อืม
นิ้วหักอันนั้นนิ้วหัก
ห่วย ห่วย
ไม่สิแบบ
อันนั้นก็แน่นอนเพราะว่านั้นใครๆก็รู้
นึกออกป่ะ
อ่ะเอาไม่
เหมือนเวลา
ก็
ที่หักนิ้ว
ที่แบบนั่งนั่งอยู่แล้วก็แบบ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
เอียงคอแล้วมันดังกรอบ
อย่างเงี้ยกรึ๊บ อย่างงี้ใช่ป่ะใช่ป่ะเออแบบว่า
เออ
เวลา
แบบหักนิ้ว
ใช่
เมื่อยๆลุกขึ้นมาหลังเหลิงเออเงี้ย
เออ
จริงๆก็ก็ไม่ได้มีอันตรายอะไรครับอืมก็ก็สามารถก็สามารถทำได้ถ้าไม่ได้ใช้แรงมากเกินไปจนกระทั่งนิ้วมันผิดรูป
แล้วถ้าเป็นที่บริเวณคอ
เฮ้ยมันมีคนทำจนผิดรูปเลยเหรอ
ก็จริงๆก็ก็ก็ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเหมือนกันอืมเพราะว่าคือเสียงที่เราได้ยินนะมันคือเสียงเสียง
ป๊อป
เสียงแตก <laughs> เสียงเสียงฟองอากาศแตกใช่มันเสียงฟองอากาศแตกที่อยู่ในข้อ
เอาจริงดิ
อืมปกติข้อข้อ
มันก็คือความ
ใช่ก็คือข้อข้อข้อของเราเนี่ยมันจะมีมันจะมีของเหลวอยู่ข้างในข้อเรียกว่าน้ำเลี้ยงข้ออืมพอเวลาที่อยู่เฉยๆสักพักหนึ่งมันก็แบบเอ่อน้ำเอยบังเอิญไอ้น้ำเลี้ยงข้อมันมันมันไม่ใช่น้ำน้ำที่มีความหนืดเท่ากับเท่ากับน้ำเปล่าหรือว่าน้ำกินหรืออะไรเงี้ยนะมันเป็นน้ำที่มีความหนืดพอสมควรก็จะมีฟองอยู่ข้างในเวลาขยับไปบางทีมันก็จะแบบมีเขย่าเขย่าบ้างมันก็จะมีฟองอยู่บ้างทีนี้คือเวลาผ่านไปฟองก็ค่อยๆรวมกันเป็นฟองใหญ่
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
อืมจะทำให้รู้ทำจะจะทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าเวลาเราเราขยับขยับนิ้วหรืออะไรเงี้ยมันจะขยับแบบ ขัดขัดนิดนึงที่อยู่ในข้อแล้วก็จะแบบทำให้ฟองมันแตกมาหน่อยกรึ๊บ
อืม
เราก็จะขยับได้ดีขึ้น
เราก็จะรู้สึกฟิน
อ่า
รู้สึกฟิน ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับกับเอ่อ
อ๋อ
ข้ออักเสบ ใดๆคือสามารถทำได้ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ทำด้วยแรงที่มากเกินไปเพราะซึ่งมันจะทำให้มีอาการบาดเจ็บของเอ่อเยื่อหุ้มข้อหรือว่าเส้นเอ็น
แต่ถ้าทำบ่อยๆมันจะส่ง
อืม
ก็ไม่มีปัญหา
มันจะมีผลเสียอะไรไหมก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยเหรอ
ก็ไม่มีปัญหา
อ๋อเหรอเออแปลกดีจำได้ว่า
เออ
อ้าว
ตอน
ไม่มีคน
แล้ว
เด็กๆกลัวมากเลยกลัวว่า
มีมี
มีไม่มีปัญหาคือ
มีคนจะทำบ่อย
คนทำ
คนอื่นจะรู้สึกว่าไอ้อีนี่ทำอะไรวะ
ใช่แต่
จะ
เสีย
มันมันจะมี
ต่อยกู
บุคลิก
ปัญหากับ
เปล่า
มันจะมีปัญหากับคนอื่น <laughs> คือแบบว่า
คนอื่นที่ได้ยินเสียงจะกลัวใช่ไหม
คุณจะกรบ กรบ <laughs> รำคาญอืม
เออเออ
นี่อืมอืมซึ่งซึ่งซึ่งอันตรายที่เกิดขึ้นก็คือแบบว่าคนอื่นเขามาต่อยเรา
เออ ตอน
เออ
อันนี้ก็จะนิ้วหักจริง
เออ แล้ว คือตอนเด็กๆอ่ะเรา โดนที่บ้านบอกว่าอย่าหักนิ้วเพราะว่าเดี๋ยวข้อแตกหมายถึงว่าแบบ นิ้วมันจะแบบตรงบริเวณข้อเนี่ยมันจะ ขยายใหญ่ขึ้นจริงปะ
เออเคยได้ยินเหมือนกัน
ก็ไม่มีหลักฐานนะว่าว่ามันจะมีอะไรแบบนี้ คือจะบอกว่ายังไงดี มันเคยมี paper เว้ยมันมีหมอคนหนึ่ง <coughs> คือคือตลอดห้าสิบปีเนี่ยเขาหักนิ้วข้างเดียว มือหนึ่งอีกอีกมือหนึ่งเก็บเก็บไว้เก็บไว้เป็น
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
control ซึ่งก็บอกว่า
ว้าว
จี้
ห้าสิบห้าสิบปีผ่านมาเนี่ยมือสองข้างผมก็เหมือนกันคือไม่ได้มี
ยกรางวัลโนเบลสาขาการแพทย์ให้
รางวัลอิกโนเบล
มันต้องได้เออต้องได้
สาขาการแพทย์
เออ
อีกโนเวล
เอาอิกโนเบลไปเถอะ
สรุปก็คือมันมันก็ไม่ไม่ได้แบบขยายมากกว่าข้างที่ไม่ได้กรอบ
แล้วสรุปยังไงฮะ
ก็ก็
ใช่ไหม
ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นอืม
อืม
ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น แต่นั่นคือก็อย่างที่บอกอย่างอย่างที่บอกก็คือว่ามันมันเป็นเสียงเอ่อแตกของฟองอากาศที่มันที่มันอยู่ในข้อที่มันอยู่ในน้ำเลี้ยงข้ออืมดังนั้นคือ
สรุปว่ามัน
purpose ที่ที่เราบางทีเรารู้สึกว่าอยากจะหักนิ้วก็คือว่าเราเรารู้สึกแบบเหมือนข้อมันขัดขัดพอเราทำให้ฟองมันแตกเสร็จปุ๊บเราก็เอาจริงๆคือมันก็มีประโยชน์ประมาณนี้แหละอืม
อ่
อ๋อ
ทำให้รู้สึก
า
เพิ่งเพิ่งรู้ว่ามันมีประโยชน์นี่ละ
ว่าขยับ สะดวกขึ้น
เออเออ
อืม
แล้วอย่างของผมเนี่ยครับคือหักทำอย่างเงี้ยมาหลายปีแล้วจนรู้สึกว่าหลังๆมันหักไม่ค่อยไปอะมันมันไม่ค่อยมีเสียงมันรู้สึกไม่ค่อยฟินเท่าไหร่เลย
เพราะ อืม
เหมือนมัน
<laughs>
ข้อเสื่อม
เกลียวมันหวานแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้
อันนั้นอันอันนั้นจะเป็นข้อเสื่อมตามอายุเวลาที่ปกติเวลาข้อเสื่อม
อ้าวเหรอ แย่ว่ะ
ปกติเวลาข้อเสื่อมเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเราเราใช้งานหนักไม่ไม่ไม่ได้เป็นเพราะว่าเราเราหักข้อเพราะว่าเพราะว่าปกติเราเราหัก เอาเอางี้แหละหักข้อวันหนึ่งมันก็ไม่น่าจะเกินสิบครั้งไหมกรอบแบบมันมีมีมีคนหักทุกสองนาทีป่ะกรึบกรึบ
อืม
อาจจะเกินก็ได้นะบุกบุกแบบ
อะไรเงี้ยก็ก็ไม่ใช่เนาะ
เราเกิน
ติดเป็นนิสัยบุคลิกเสียแล้วอย่างเงี้ย
อืม
อืม ก็เออ
โอ้ย
<coughs> แต่ว่าคือคือการที่ข้อมันจะเสื่อมได้คือหมายถึงว่ามันมีการการขยับของข้อมากเกินไป จนกระทั่งแบบว่าเอ่อหรือว่ามีการการรับน้ำหนักหรือว่าการการการเอ่อการทำให้ข้อมันเข้ามาชิดกัน
อ๋อ
แล้วก็ถูกันสีกันบ่อยเกินไปเหมือนอย่างเช่นถ้าที่ข้อที่มันเจอได้บ่อยๆก็จะเป็นพวกพวกข้อเข่า กับเอ่อข้อนิ้วมือที่เจอได้ก็จะเป็นพวกที่ใช้ใช้งานนิ้วนิ้วมือหนักหนักมากๆอืมบางทีแบบพวกซักผ้าเยอะๆบ่อยๆจับขยับ มีการอะไรประมาณเนี้ยอืม
เป็นนักดนตรีอย่างนี้
ไอ้ไอ้คำว่าสีกันนี่คือ สีกันคือรอยพับ ด้านนอกเหรอครับแล้วมาสีกับตรงข้อเนี่ยเหรอ
สีกันเป็นทุ่งฮะ
ไม่ใช่มันเป็นมันเป็นกระดูกกระดูกอ่อนของข้อสีกันถ้าถ้ายกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆจะยกตัวอย่างเช่นข้อเข่า อืม
ข้อเข่ามันทำไมครับ
อ่าข้อเข่าข้อเข่าบังเอิญบังเอิญข้อเข่ามันจะเป็นข้อที่รับน้ำหนักนั้นคือเวลาที่มันใช้งานมันจะมันจะอยู่ในสภาพตั้ง ใช่ป่ะ
อ่า
อืม
เออทีนี้คือถ้า
เป็นเหมือนเหมือนกำปั้นสองอันชนกันแนวตั้งอ่ะ
ใช่คือถ้าสมมุติว่าเอ่อน้ำหนักเรามากเกินไปหรือว่าเรามีการใช้งานเข่ามากเกินไปเนี่ยสีก็คือไอไอไอตรงไอตรงตรงปลายระหว่าง
ที่เป็นบัฟเฟอร์
ปลายกระดูก อ่าตรงปลายกระดูกเนี่ยมันเป็นกระดูกอ่อนตัวเนี้ยมันก็จะสีแล้วมันก็จะสึกไปเรื่อยๆสึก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 พออายุอืมพอพอใช้งานไปอายุสัก เอ่อ เกินห้าสิบหน่อยเนี้ยถ้าเป็นเคสที่แบบว่าเอ่อน้ำหนักตัวเยอะมากๆหรือว่าทำงานแบกหามเยอะมากๆเนี่ยก็คือตรงส่วนที่เป็นกระดูกอ่อนน่ะก็ก็อาจจะหายไปหมดจนกระทั่งตัวกระดูกจริงๆอ่ะมาสีกัน
แล้วมันจะเจ็บใช่ไหม
อ๋อ แล้วมันก็จะเจ็บเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอืมแล้วก็กระดูกกระดูกตรงเนี้ยมันก็จะบานออกบานออกมันก็จะผิดรูป
อ๋อ
ไอ้ตรงนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าข้อเข่าเสื่อม
ใช่ข้อเข่าเสื่อม
แต่ว่าไม่ว่ายังไงก็ตามคือพอคนเอะพอคนแบบอายุไปถึงระดับหนึ่งเอ่อกระดูกอ่อน ตามข้อมันก็จะถูกบีบลงมาเรื่อยๆอยู่แล้วเป็นปกติใช่ไหม
มันสึกอืมมันสึกด้วยแล้วก็เอ่ออยู่ที่น้ำหนักด้วยอืม
อ่า
การใช้งานด้วย
แล้วแล้ว มันมีมันมีศาสตร์หนึ่งที่เขาเรียกว่าเรียกว่าอะไรวะ ไคโรแพรคติก คือไปเพื่อที่จะให้หมอแบบ กดกรอกกรอกกรอกไปทั้งตัวเนี่ย มีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างคะ หรือว่าเราจะพาไปดราม่า
เดี๋ยวเดี๋ยวดราม่า <laughs> อันนี้ไม่ไม่รู้
<laughs>
<laughs> ถ้าอยากจะทำถ้าอยากจะดราม่ามากกว่านี้ให้ไปถามหมอกระดูก
อ๋อโอเคเพราะว่าเราไปเจอเป็นแบบช่อง YouTube ที่มันเป็นแบบ เหมือนให้คนไปนอน แล้วเขาก็จะแบบ เหมือนแบบใช้วิธีกดอะแล้วหลังก็จะดังกรอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะสัมภาษณ์คนที่เป็นคนไข้อะว่าแบบเออเออคนที่ที่ไปรับการบำบัดอะไรเงี้ยว่าแบบเขาบอกเขาบอกว่ารู้สึกสบายตัวมากขึ้นรู้สึกว่าแบบ เออ สดชื่นอะไรประมาณเนี้ยเราก็เลยไม่แน่ใจว่านี่มันจริง
รู้สึกสะใจมากขึ้น
มันมันจริงมันช่วยได้จริงหรือว่ามันเป็นสูโดไซอะไรประมาณนี้ไง
ถ้าจะตอบก็อาจจะคล้ายๆกับเวลาที่เราหักนิ้วเนี่ยแหละฟองอากาศที่มันอยู่ในข้อคือคือที่เสียงเสียงที่มันลั่นทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่เสียงกระดูก <laughs> มันเป็นเสียง
ป๊อป
มันเป็นเสียงฟองอากาศในข้อแตกเออ ไม่ใช่ข้อแตกแล้วฟองอากาศแตกในข้อ
อืมอืมอืม
อืม อันนั้นก็คือก็คืออาจจะทำให้รู้สึกว่ามันขยับเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นอีกอย่างหนึ่งคือบางทีพวกแรงกดหรือว่าแรงบิดมันมันช่วยยืดกล้ามเนื้อหรือว่าเอ่อถ้าในคนที่แก่ๆคือคือคือเราจะมี ศาสตร์ที่ยอมรับแล้วของเอ่อ พี ที อะไรนะเอ่อกายภาพบำบัดใช่ไหมที่บางทีเราจะแบบว่าให้มาดึงคอหรือว่าให้อะไรเงี้ย
อืม
เข้าอุปกรณ์เพื่อที่จะดึงคอดึงอะไรขึ้นมาเนี่ยเอ่อ บางทีช่วงกระดูกสันหลังเนี่ยถ้าหากว่าถูกดึงอย่างเหมาะสมเนี่ยเอ่อตัวตัวข้อกระดูกสันหลังก็จะแบบเอ่อถูกถูกดึง เอ่อเคยเคยกินกระดูกเล้งใช่ไหมอืมมันกระดูกสันหลังมันจะเป็นข้อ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 แล้วก็ข้างหลังมันก็จะแบบมีเหมือนมีครีบหน่อยมันมีรูไอ้รูตรงนั้นน่ะมันจะเป็นรูที่เส้นประสาทออกมา
อืม
คือพออายุเยอะขึ้นเนี่ยตัวเอ่อหมอนรองกระดูกเนี่ยบางทีที่มันยุบลงเนี่ยมันก็จะมันจะทำให้ไอ้ช่องเนี่ยมันแคบลงแล้วมันก็จะกดเส้นประสาทอืม
อ๋
พอเวลาที่
อืม
อ
เอ่อพอเวลาที่สมมุติว่าเราเอ่อไปดึงคอหรือว่าดึงดึงดึงตรงกระดูกสันหลังเนี่ยเส้นไอ้รูเนี่ยมันก็จะขยายขึ้นแต่ก็ชั่วคราวนะอืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
นั้นคนจะรู้สึกว่า เอ่ออาจจะรู้สึกเหมือนขยับได้ดีขึ้นอาการชาอาการปวดเนี่ยมันมันบรรเทาแต่มันก็ชั่วคราวเพราะว่าเวลาเราเพราะว่าโลกนี้ยังมีแรงดึงดูด
แรงโน้มถ่วง
แรงโน้มถ่วง
อืม
เวลาที่คนเราอยู่ในสภาพที่ เอ่อ เป็นแนวดิ่งอ่ะเดินแนวดิ่งอ่ะเดินแนวดิ่งมันก็จะตกลงมาอยู่ดีสุดท้ายคือมันก็ต้องไปทำบ่อยๆอ่ะ
มีแรง อืม
อ๋อแต่ถ้าเขาไปถ้าไปอยู่บนสถานีอวกาศเขาก็จะไม่มีปัญหานี้ใช่ไหมครับ
ก็ maybe นะครับอืมอาจอาจจะไม่มีแต่ว่าแต่ว่า
มีปัญหาอื่นแทน
แต่ว่าพออยู่บนอวกาศแล้วเนี่ยมันก็จะมีปัญหาว่าร่างกายได้รับการลงน้ำหนักไม่เหมาะสมนั้นคือพวกแคลเซียมพวกอะไรที่มันจะมาเกาะที่กระดูกเนี่ยมันจะลดลง
ต้อง อ่
อืม
กระดูกพรุนแทน
า
กระดูกมันจะบางลง
ต้องแรกต้องแรกอ่ะใครที่คิดจะขึ้นไปบนอวกาศก็ลองพิจารณาดูแล้วกัน
ก็คิดว่าถ้าขึ้นไปบนอวกาศเนี่ยก็พวกเอ่อข้อเสื่อมเนี่ยปัญหาข้อเสื่อมก็มักจะไม่มี
แต่เขาก็เลยต้องออกกำลังกายไง
ก็ต้องไป
ต้องต้องแบบวิ่ง
ก็ต้องออกกำลังกายเพื่อเพิ่มเพื่อเพิ่มพลังกล้ามเนื้อกับเอ่อเพื่อทำให้กระดูกไม่พรุนไม่เสียแคลเซียมออก
อืม
ไปจัดกระดูกบนอวกาศเว้ยอาชีพใหม่ในอนาคต
จากกระดูก
เออว่ะ
จัดกระดูกบนอวกาศโอ้
อยู่บนโคโลนีไปอยู่บนโคโลนีแบบกันดั้มอ่ะ
ส่งหมอนวดขึ้นไป
นะ นั่นแหละ
มีช่วงนี้มีเมคกันดั้มใหม่ออกนี่หว่า
ก็สุด
<laughs> มาแล้วมาแล้วแนวเนิร์ดละ
อย่าเพิ่งนอกเรื่องเดี๋ยว
โอตาคุอะไร
ประเด็น ฟังมาก็คืออ่ะถ้าหักกระดูกก็ยังไม่มีอะไรเนาะหักข้อยังไม่มีเอ่อ indication อะไรชัดเจนว่ามันเป็นโรคอะไรโอ๊ย
โอ้ยแมว
เออเ
เอาไปเถียง
แมว
ขา
แม่ได้แล้วใช่ไหม
ไปเถียงได้ก็ไม่มีอะไร
เออก็คือ พอดีสกีแมวแมวยุ่งมายุบยามอ่ะก็คือยังไม่
เอาเอาเอา เอา paper นี้แบบป้าไปไปให้ดูได้ว่าทำมา
อ๋อโอเค
อืม
ทำมาห้าสิบปีไม่มี
โอเค ได้
โอเคก็คือไม่มีผลอะไรอยากทำอะไรก็ทำแต่ว่าจะเล่าให้ฟังว่าตอนหักข้อนิ้วอ่ะ วัน วันจังหวะที่แย่ที่สุดอ่ะคือตอนที่คนมีคนหักในห้องสอบเลย
ทำไมอ่ะ
นึกออกปะ
ทำไมอ่ะ
พอมันมันเปาะเว้ยแล้วมันจะไม่จบพอมีคนนึงเปาะมันจะมีคนอยากเปาะตาม
อ๋
ตาม
แล้วเปาะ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 
เป็นโรค
อ
เปาะเปาะไปเรื่อย
มันเป็นโรคติดต่อ
เอออะไรเนี่ย
ๆใช่ นั่นแหละ
เอ้ยแต่ของของเราเวลาทำเราต้องทำเป็นเซตอะคือหมายถึงว่าพอทำอย่างนี้ใช่ไหมเอาคือเอามือมาประสานกันแล้วก็
เออ
ด้านนี้หนึ่ง ด้านด้าน
หักออกหักเข้า
เออเออ
มือ
เงี้ยเหรอ
มือซ้ายหนึ่งมือขวาสองเอ่อข้อมือซ้ายสามข้อมือขวาสี่ แล้วก็ดึง นิ้วโป้งห้านิ้วโป้งทั้งสองข้างอ่ะห้าหก อะไรเงี้ยจะแล้วมันจะแบบ
อืม
แล้วก็แล้วก็ระหว่างระหว่างระหว่างแบบ ทุกนิ้วอ่ะเอ่อข้อสุดท้าย ก็คืองอเข้าไปแล้วก็ป๊อก <laughs> ป๊อก จะทำอย่างเงี้ยเป็นเซตตลอดเวลา เออวันละ
อืม
เกินเกินสามครั้งได้มั้งเออ ซึ่งก็ถือว่า
อืม
เสียบุคลิกเหมือนกัน
<laughs>
จะทำทำไมก็ไม่รู้
จริง ไม่แต่ว่าแต่ว่าอันนี้จริงจังก็คือคนหักหักข้อมือบางทีจะแบบ เวลาประชุมอยู่กับลูกค้าหรือประชุมอยู่กับอะไรเวลาแบบเผลอตัวก็จะหักเล่นเหมือนกันบางทีมันก็บุคลิกเสียจริง
อืม
มันก็จะเสียบุคลิกนิดนึง
ๆใช่ใช่ใช่
อ๋อมีคำถามเพิ่มค่ะแล้วอย่างนี้มันจะเขาเรียกอะไรนะข้อเข่ามันจะย้วยไหมแบบ
แล้วก็
<laughs> มันมันจะแบบแบบว่าเหมือนข้อแบบพอเราหักเยอะๆใช่ไหม
ฮะ
ข้อมันจะหลวมไหม
อืมโดยโดยทั่วไปโดยทั่วไปไม่นะเพราะว่าเพราะว่าเราไม่ได้แบบ
ไม่น่านะ อืมอืมอืม
ยืดมันแบบตลอดเวลาอืมหรือว่าหรือว่าข้อมันไม่เคยหลุด ที่แบบมันจะดึงให้เอ่อพวกพวกเส้นเอ็นที่มันเป็นแคปซูลของข้อมันมันยืดออกอืมพวกนี้มันมันหักกรึบ
อ๋อ
กรึบแล้วมันก็มันก็หยุดไง
โอเค เถียงแม่ได้ละสบายใจละ อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่า